ฟุ้งเลย
โอ้ยผมอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
อ๋อสุดยอด
มันเพิ่งขึ้นนะเนี่ย
เพิ่งขึ้นเนี่ย
โอ้โหเต็มเลยเพื่อนกองไว้กองไว้โอ้ย สุดยอดสุดยอดป่ะเว้น
ยอดเลยเพื่อน
ได้อยู่นะ
สวยมาก
สวัสดีครับผม JN Chai ครับวันนี้ก็รวมตัวนะครับมาหาเห็ดกับน้องเบนแล้วก็เพื่อนวัดนะครับพี่ซี นะแต่ว่าถ้าเจอเห็ดนะผมน่าจะเป็นคนคอยถ่ายนะ ส่วนน้องเบนกับเพื่อนนะก็จะให้ขุดนะครับพี่ซี เนาะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันต่อไปนะครับทุกคนนะ อุ้ยน่าเกี่ยวมึงเจ็บมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลุยกันแล้วครับ let's go มานี่มานี่ มานี่มึงค่อยๆแกะมึงค่อยๆแกะดินนี้ออกไปค่อยๆแกะดินออกแล้วมึงจะเจอกูบอกมึงแล้ว
นี่เพื่อนนี่ โอ้ยนี่
ไอ้แก เต็มเลยเต็มเลยเต็ม
เพื่อนมาชี้ไปทางนู้น
ก็ไม่ใช่ไง เป็นไงเพื่อน ไอ้แก
สุดยอดเต็มเลยพี่ไอ้ผมบอกแล้ว
ไอ้แก
ผมเจอแล้วตรงเนี้ย
อุ๊ย เจอ กูเจอแล้วตอนนี้
เพื่อน
เนี่ยผมเดิน
เมื่อ กี้กูอย่าเจอแล้วแต่กูแกล้งเดินดู
เฮ้ยเพชร
เฮ้ยโซดูดิประโยชน์ไหมฮะ
เราดูสิเราดู
เละตรงนั้นเลย
เงียบไปเงียบไปเชื่อแม่ดอกมันเริ่มรู้ แม่ดอกมันเริ่มเลย
คืนเนี้ย มาส่องยังไงก็ได้เลย
ระเบิดกูว่าระเบิด
ออกนี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่เพื่อน
กูว่าคืนนี้ระเบิดเว้ย
โอ้เพียบเลยเจนชัยเหยียบทำไม
เร็วเลยมาเพื่อนมึงเหยียบป่ะเพื่อน
อ๋อกูเหยียบโดดด้วยไหม
โอ้เละเลยอ๋อ
อ๋อหัวหักเลยดู
ใจเย็นดิ โดดปะ
ไม่ดูนะ อ๋อนี่ดูนี่เนาะใช่ป่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่คืนนี้ระเบิดกูบอกเลยเนี่ยรอยแต่อย่างเงี้ยเบส กูบอกเลยคืนนี้ระเบิดดูดิ
นี่ที่จะเจอในของแท้นี่
เนี่ย คืนนี้ระเบิดเพื่อนเอ้ย
ที่กูเจอในของแท้นี่
กูว่ายาวอะ
เงาคืนนี้เงาไปเงาไปคืนนี้บนสองเกาะโผล่เยอะเชื่อดิ
ไอเบสมึงว่าไงวะให้กูคุมมันดิ เดี๋ยวบอกแล้วเพื่อนเอ้ย ทุกคนดูดิมันขึ้นแบบมันยังขึ้นแบบ ไอ้ดินอยู่เลยนะครับทุกคน ใช่ไหม
อืมใช่
มันมีรอยเล้าเนี่ยเต็มเลยเนี่ยมันอยู่ใต้ดินอยู่เลยเพียบเลยเนี่ย เป็นเห็ดหมู่นะครับทุกคน
เห็บหมู
โอ้ยนี่ว่าใช้เป็นเหตุเหรอ
เห็ดหมู่ ใช่
เป็นอย่างให้รีเป็นอย่างให้รี เป็นอย่างให้นาลี
ไปเลย ไอ้เพื่อน กระจายกันห้ากระจายกันห้า
เพื่อน ขุดเลยมั้งขุดเลยป่ะ
คุณเลยว่าคุณเลยคุณเลย
อ่ะเพื่อนมาถ่ายดิเดี๋ยวขุดละ
ชี้เสียงอะไรวะ
เฮ้ยกูว่าโดนเห็นแล้วแหละ
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนกูขุดแล้วนะ
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
ดินแม่งนุ่มจัดเลยอะ
อุ้ยระดมระดม
แต่มัน
อ๋อ ก็ว่าเก็บให้มันโตดีกว่านะเพื่อน
เก็บไม่ได้แล้วเราไปจับโดนแล้ว
เอาเก็บไม่ได้เหรอ อ๋อ
นู่นน่ะเทียบเลยนู่นนี่
เพื่อน
แล้วก็ดูนี่
เอาเลยไอ้เบ้มึงเร็วๆมึงอย่าช้ามึงอย่าช้า เปิดคลิปก่อน
เพื่อนมาถ่ายเลย ถ่ายได้ปะ
ได้
กูเปิดคลิปอะ
ได้
อุ้ยนี่ดอกนึงเพื่อน
อุ้ย
3 ดอกเว้ย
อุ้ย
ดูดิ
อุ้ย
ขาโคตรยาวเพื่อน
ไหน
เนี่ย
อุ้ยเยอะนะเนี่ยทุกคนเยอะมากดูดิ
ยอด
สุดยอด จุดยอดจุดยอด
จุ๊จุ๊เบเบ้เลยนะ
จุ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  โอ้น้องเบลก็ขุดใหญ่เลยครับทุกคน
บางทีมันยังไม่พ้นจากดินเลยนะ นั่นเลย
ใช่บางดอกไม่พ้นแล้ว
มันอยู่ใต้ดินลึกแหละ เอาถึงอ้วนสั้นอย่างวะ
อ้วนสั้น <laughs> ของอ้วนในสั้นเนี่ย
เอาพี่ แล้วก็กดให้แน่นๆเลยพี่ ทีนี้มาตามได้เยอะ
หรอ
ใช่อย่าว่ามันยังโผล่ไม่หมด
ผมไม่หมดหรอกกูว่า10 โลได้อะ ถ้าโผล่แบบเต็มๆมันนะ
เอาเพื่อน
โอ้โหแต่มือเพื่อกองให้กองไว้โอ้ย
สุดยอดไหม
มันแซ่บ
เหยียบเลยพี่
ๆสวยมาก
เดี๋ยวมาขึ้นอีก
ตรงๆนี้แซ่บๆนะ เหยียบไปคุณแล้วก็เพื่อนๆตรงนี้ตรงนี้ นี่รอยแตะ รอยร้าวเนี่ยรอยร้าวเนี่ยมึงเห็นป่ะเนี่ย
เออว่ะ
นี่รอยร้าว ไอ้เรื่องร้าวนี่ ชี้ให้พี่ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้
ไม่มีด้วย
มีมันอยู่ข้างใน
มันอยู่ลึกเลยพี่
จับไม่โดนเลย
ลึกเลยแต่ว่าจะไม่ต้องขุดก็ได้
เดี๋ยวเรามาดูคืนนี้ก็ได้ถ้าเราจะมา
โอ้ย ร้าวๆเลยอะ
ขึ้นหนึ่งมีหมดแล้วเหรอ
ยังแตกไม่หมดเพื่อน
มันอยู่ใต้ดินเยอะ
มันอยู่ใต้ดินเยอะกว่า โอเคไปกันต่อทุกคนเราจะใส่ถุงนะครับทุกคน
ตรงละ
ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ
ดอกสวยมากเลย
สุดยอดสุดยอดป่ะเว้น
ยอดเลยเพื่อน
ได้อยู่นะ
สวยมาก
แจ่มเลยอะ
เอาเพื่อน เองเก็บไว้นะ
ถือไว้ถือไว้
ขุดได้แล้วดอกหนึ่งนะ เห็ดยังไม่โผล่ดินเลยอ่ะเพื่อนไหนส่งเห็ดดีกว่านี่ สีครับ โอ้ย
แจ่ม
แจ่มเลยอ่ะ
เจ๊เจ๊เลยทุกคน เจ๊เจ๊เลยนะครับทุกคน
อ๋อ
โอ้ยเบ็ดมันกำลังแทงเลยมึงเห็นมันนะตรงเนี้ย นั่นน่ะนั่นนี่ตรงเนี้ย
ต่อเลยยากต่อพี่เยอะแล้วนะ
นั่นน่ะไอ้ก้อนนั่นน่ะ
เพื่อนนี่ต้องไทยหน่อยเพื่อน
มีคนมาแล้วไหม
เป็นอย่างแค่นี้ปะ
มึงไม่มีใครรู้หรอวะเนี่ย
ไม่เจอไว้ฮะ
กูเดไปกูเด
ไปรีบพูดเลย
ใครมาเรียกวะ
ไม่รู้เรื่องสดด้วยเลย
ไอ้เพื่อนดูดิยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ เนี่ยจะใช้ดูนี่
เอ้ามันกำลังแทง
เนี่ย ดินเล้าเนี่ยเรือใช่ป่ะนะผมให้ดู
ได้ใช่
อืม
เพื่อนว่าไงเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
นี่ กูขุดถึงนี่ละ
ถึงนี้เลยใช่ปะ รอพี่ขุดเลย
โอ้มาเจอชอบแบบนี้ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะเจอแบบชอบแบบ โผล่เลย
ไอ้เบ้มึงดูดิมันเริ่มเลย <laughs> ดูดิ โผล่หัวออกมามันเริ่มเลย งานเลยงานเลย
เนี่ยเต็มเลยแต่ละ
เอา เต็มเลยดู
เอาเลยดูแม่
เยียบเลยฝั่งนู้น
กูว่าคนนี้ระเบิดมาเพื่อนเนอะ
โล10 โลตรงเนี้ยพี่เชื่ออยู่นะ
โอ้ตอบมันเริ่มเลย
เพื่อนมาถ่ายหน่อยจะขุดแล้วเพื่อน
ดีนะแม่ชูหมอ
ดีที่เราบอกเอ้ยดูนี่ไหม
เดี๋ยวผมชวนดูนะ
เออ
ใช่แล้วกูก็บอกตรงนี้แล้วพวกมึงก็ไม่เชื่อกู
จังหวะ คนมันจะได้นะ
แต่ว่าคนมันจะมามันก็มาหมด
ตอบมันเริ่มนะทุกคนดูดิ ดูดิสองหนุ่มนี่ขุดกับบาเลยนะครับทุกคนอ๋ออุ้ย
ทุ่งแล้ว
โอ้ย
กระทุ้งทางกำลังทางทุ่ง
มันตมอย่างนี้เหรอวะเนี่ย อ๋ออุ้ยมึงจะตีทำไมวะเข้าตากู
พี่อ๋อพี่ชายเก็บเห็ดมาแล้ว
มันก็ตีเข้าตากูเต็มๆเลย
เหรอ
ไง
หัวกระติ้วหนึ่งพี่เขาเรียกหัวกระสุน
เนี่ยเพื่อน
นี่เพื่อนอ๋อ
ตุ่มๆเลยพี่นี่ อ๋อ สุดยอด
มันเพิ่งขึ้นนะเนี่ย
เพิ่งขึ้นเนี่ย
เอานี่มันแทงยับแล้วด้วยเนี่ย
ใช่เหรอ
เพียบเลยนู่นน่ะ
เออเนี่ยมึงรอเรื่อยๆนั่นน่ะรอยแตะเต็มเลย รอยแตะ
เอาท่านหนึ่งมาดูพรุ่งนี้นี่หมดแล้ว
คืนนี้ออกแล้ว
คืนนี้ออกแล้ว โอ้ เจ๋ม เจ๋มเลยขุดยับเลยจังหวัดนี้
ยับอ่ะ
ได้เพื่อน
ได้จ้ะ
พี่วัดเนี่ยก็ได้เจอเห็ดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเห็ดมันกำลังจะขึ้นเลยนะพี่ FC โอ้ยกำลัง ที่เขาเรียกว่าเห็ดพิการ นี่นะ ดอกตุ้มๆเลยพี่ หลายดอกนะพี่วัด
หลายดอกนะ
หลายดอกเลย เมื่อกี้เลิฟเจอก็แบบสวยนะ
ของเรานี่ยังไม่โผล่เลย
อ่ะ ก็ทุกคนมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะ
ขี้อยู่ขี้อยู่
ขี่อยู่ไอ้เพิ่ง ขี่อยู่ ก้อนใหญ่ดิ
ขี้อยู่อย่ามา เจอพี่เจอครับ
นี่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาคุยกันเลยดีกว่า
เห็ดมันยังไม่ค่อยโผล่เลย
เยอะเลยนะครับ ไหนพี่
นี่เลยครับผมนี่เห็ดหัวกระสุนครับ ดอกกำลังหน้าฟัดหน้าเหวี่ยงเนี่ย หน้าเหวี่ยงทิ้งอ่ะ
น้าเหวี่ยงทิ้งเยอะพี่โอ้ดูตรงนี้ดิ
โอ้โห โอ้แม่เจ้า
หลุดเลยตัวมันขึ้นไม่ได้แล้วพี่เชื่อผม
พี่ว่ามันจะแกนอ่ะเป็นเห็ดแกนอ่ะ
เนี่ย มันเน่ามันหัวหลุดไปเลย
เนี่ยเขาเรียกเห็ดไม่ค่อยสมบูรณ์ไงเพราะว่าสภาพดินมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
หักท่อนเลยน้องเบส
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
บ้านน้องเหมียวเหรอ มันจะโตได้เหรอเบสอย่างเงี้ยโตได้ปะ
น่าจะไม่ได้นะ
คือมันเห็ดพิการเลยอ่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่าเราก็จะเดินต่อนะ
มา
โอ้โหดูดอก
เราก็ไปหาฟางน้องนะเบสนะฮะ
พี่วัด
โห
หัวกระติ้วหนึ่ง
หัวแม่งนี่เดียวขาดมันเลย นี่หลายดอกนะเบสนะ
ขุดได้ไหม
กดได้ครับผม
ขุดลำบากนะพี่นะเพราะว่า เห็ดมันไม่สมบูรณ์อะ หรือว่ามันโดนน้ำเยอะไปเปล่าไม่รู้นะ
มันอยู่ที่ดินมั้งพี่ว่าดินมันแข็ง
ดินเหนียวนะเนี่ยไม่แข็ง
ไม่แข็งอ่ะ
ทุกคนเจอรอยร้าวไหม ผมว่ามีอีก นี่ทุกคนเจอรอยร้าวไหม
มีไหมเยอะ นี่น้องเบสนี่
วันนี้ถือว่ามานอยู่นะพี่นะ
มาอยู่นะ
นี่เลยนะทุกคนเห็ดกำลังสวยๆเลยพี่นี่
นี่ ประมาณ20 ดอกได้อยู่น้องเบส
ได้อยู่พี่ พี่วัดก็กำลังใส่ ยุงเยอะมากนะพี่นะ
นี่
ได้แล้วประมาณ2 ขีด
2 ขีด
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆมันต่อนะ
ไป
ไปทุกคน ผมว่ามันอาจจะขึ้นอีก แต่แค่ว่ามันยังไม่พ้นดิน นะครับ คืนนี้อาจจะมาต่อนะพี่นะ
ใช่คืนนี้เราต้องมาซ้ำ
ไม่ต้องคืนนี้เย็นๆอ่ะ
ก็ยังเย็นแล้วนะเพื่อนนะ
โอ้ยเขาต่อโคตรเยอะเลยพี่ โอ้ตรงนี้ใครมา คุยก็ไม่รู้นะครับพี่ ซีดูดิ
ขอบคุณนะ
โอ้กำลังสวยๆเลยนะครับพี่
โดนกินไปบ้างละ
ถือว่ามันมานะเนี่ย
ขึ้นแบบแอบมากเลย
ถ้าโผล่แบบนี้เราสามารถเจอนะ
ใช่
พี่ฝั่งนู้นมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันต้อง
โอ้ย สวยจัดเลยพี่เอ้ย กำลังแบบตุ่มๆคอมๆอ่ะ
อย่างนั้นไหมจะถ่ายให้มา
โอเค
งัดกันดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมางัดไม่มีแล้วใช่ไหม พี่อยู่ฝั่งไหนเดินมา
พี่ฝั่งโน้นเดินมาแล้วก็พี่เดินไปตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้นไม่เจอ โอเคที่พี่ถ่ายนะ มาน้องเบสเดี๋ยวให้ น้องเบสเนี่ยงัดเลยพี่ เนี่ย
เห็ดดอกกลางนั้นเนี่ยหรือว่าดอกเล็ก
ดอกกลางดอกกลาง ถ้าเล็กนี่เล็กกว่านี้
ว้าวทุกคนสุดยอด
ยอดเลย
สวยเลยอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าสวยงามเลยนะ
สวยงามเลยดิพี่
ไอ้นี่ตูมอ่ะน้องเบส เขาเรียกตูมไหม
น่าจะตูมอ่ะ โอ้ดอกใหญ่
โอ้ยดอกใหญ่อะน้องพี่
โอ้ย กูขี้อยู่ เรากำลังขี้อยู่นะพี่
พี่ FC ครับตอนนี้ถ้ามีใครถามเรา เราต้องบอกเขาว่าเราขี้อยู่นะครับห้ามมาทางนี้
ใช่
มันเป็น
เขาจะไม่กล้ามา
ใช่
เพราะว่าเรากำลังนั่งขี้อยู่
ใช่ใช่ เอ้ยแต่ว่ามันอยู่ไม่ค่อยลึกนะเบนนะ นี่พี่ดู
ดอกสวยๆ
สวยเลยอะ นี่ตรงนี้ก็มีนะเบน อุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้ว
แต่อย่างนั้นแต่ว่าเรากว่าเราจะหานี่
เหนื่อย
เราจะเจอแบบนี้นะพี่
โอ้ดอกเบลเลอร์เลยด้วยเนี่ย โอ้พี่ๆดู โอ้ระวังนะเว้ย อืม
สุดยอดพี่
สุดยอด โอ้ย สวยงามเลยน้องเบส
เสียดายนะ JN Chai ไม่มา
อืม
ถ้า JN Chai มานะได้งัด
ได้นะ
ทำไมถึงเป่าอะพี่
ตอกดินออก
อะไร การเป่ามันเห็ดเขาตอกเยอะนะ
อืม อ้าวน้องเบสเอ้ย
เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้พี่วัดต่อ โอ้ยคืนนี้ก็เกือบโลโลหนึ่งได้อยู่นะผมว่า
อืม
ถ้าเยอะ โอ้โหทุกคนดู
อืม
แล้วทางนี้พี่ได้ไปอ่ะ
ฮะ
น่ะ
ยัง แต่พี่ก็ออกมาทางนั้นแหละ
มาเดี๋ยวเราขุดกันเลยนะ ตอนนี้พี่วัดก็กำลังเก็บใส่ถุงนะ ให้เพื่อนลองโชว์ดอกใหญ่ๆที่คอมๆอ่ะ
อืม
มาแล้วมันนี้ปอกดะ
ฮะ ได้ปะ
สวย เอาท่าเลย เดี๋ยวเรารีบเก็บ แล้วก็เดินต่อนะครับพี่
อืม ใช่
กว่าเราจะเดินเจอก็ เหนื่อยมากๆอะพี่
อืม
เป็นไงพี่วัดเจอเปล่า เจอไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะหาทางออกกันนะพี่ เพราะว่า เราเดินมาเนี่ยไม่เจอแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับไปดูโซนแถวที่เราเจอเมื่อตะกี้นี้นะครับ
ไป
ทางไหนพี่
ทางนู้นครับน้องเวท
เอาทางนู้นเหรอ
ใช่
เดินมาสักพักหนึ่งตาแทบเหลือก
เหนื่อยมากอะไม่เจอเห็ดเลย
ดินชื้นมากเลยนะพี่นะ
อืม
แปลกเห็ดไม่ขึ้นเลย
ยังไม่โผล่หรือเปล่านะ
ผมว่ายังไม่โผล่บางจุดเราก็ ยังไม่โผล่นะ
ใช่ ไม่โผล่นี่เราไม่รู้หรอก เพราะว่าไม่ใช่ถิ่นเราด้วย
ผมเริ่มจะงงทางแล้วนะพี่
ไม่รู้น้องหรอก
เริ่มงงแล้วพี่ มากับพรานป่ากลัวอะไร
กลัวอะไรหลงไปด้วยกัน
เดินตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาอีกที่หนึ่งนะ แต่ว่าแดดออกแบบนี้นี่โอ้โห
โอ้อบอ้าวมากเลยนะน้องเบนนะ
อบเอามากเลยนะทุกคนแดดเปิดแล้วนะครับพี่ดู
ใช่
ร้อนมาก
ตรงนี้
ตรงนี้เป็นทาง
ทางรถยนต์เก่าเนี่ย
อันนี้เราจอดรถไว้ตรงไหน ด้านล่างนู่นใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเป็นทางรถยนต์เก่านะเนี่ย ทุกคนดูแดดเปิดแล้วนะครับพี่ แดดเปิดแบบนี้แถวบ้านเราอีกไม่กี่วัน
ไม่กี่วันแน่นอน
ไม่นานเกินรอ
ใช่
ได้งัดแน่นอน
เป็นงานตรงนั้นแหละ
เสียงรถเราอยู่นู่น ไป ลุยกันต่อพี่
ทางรกมากทุกคน เฮ้ย ไป ทางมันรกมากทุกคน ทางโคกรกเลย ไปได้ไหมเนี่ย
จะใช้ว่าโคกรกเลย
โคกรกเลยทุกคนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนเดินไปแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเจอ เหมือนจะเจอนะ เราไปกันต่อทุกคน โอ้ย มีน้ำอ่ะ อุ้ยทำไมไม่มีแดด ทางลำบากนะเนี่ย อุ้ย ชีวิต โอ้ยทางรกมากทุกคน เพื่อนเจอป่ะ
ยังไม่เจอเลยเพื่อน
อยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ
ไปเลยเอาแค่นี้
นะ
ไปต่อหรือว่าไปแค่นี้
คงต้องฟังก่อนนะเพื่อน ไม่เจอเลยครับ
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้มีบ่อน้ำไหมเพื่อนดูดิ
บอกแล้วปลาไหลเยอะ
ใช่เหรอ
เออเห็นเนี่ย
หน้ามานะ
พวกไม่เคยมาตกกันเลย
เหรอ ไปเจอแล้วไปเจอแล้ว
ไปเจอแล้วไปเจอแล้วเจอ อยู่ไหน
ไปเจอแล้วไปเจอแล้ว
โอเคเราไปกันเลยครับทุกคน